สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับซิมเซ่งอี่ พยัคฆ์ลำพองนะครับ ผลงานการเขียนของอึ้งเอ็งและงานแปลของคุณว ณ เมืองลุงเช่นเดิมนะครับคราวที่แล้วเราถึงว่านักฆ่าจากโลกันนั้นปลอมตัวเป็นผู้ประสบภัยมา เหตุการณ์ของซิมเซ่งอี่ที่กำลังรับหน้าอยู่กับผู้ประสบภัยนั้นทำให้สถานการณ์บนเจดีย์ที่ถูกคนชุดขาวลอบเข้าไปนั้นย่ำแย่เต็มที่บูซาเนียกับอิงจีกำลังถูกลิ้วห่วงเฉงจู่โจมใส่เรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับบูซาเนียไม่เข้าใจว่าสำนักคุ้มกำภัยติ้งเอี้ยงที่มีชื่อเสียงชะไหนถึงไปรวมอยู่กับนักฆ่าจากโลกันได้จึงร้องออกไปว่าท่านคือนักฆ่าจากโลกันลิ้วห่วงเชงก็ตอบว่าไม่ใช่ผู้เฒ่าซีต่างหากที่คือนักฆ่าจากโลกันและเป็นอาจารย์ของตนตอนแรกว่าคิดจะปลดปล่อยบูซาเนียไปแล้วแต่เมื่อบูซาเนียรู้ความลับนี้ก็คงจะต้องตายด้วยอีกคนบูซาเนียก็ร้องว่านางก็ไม่คิดจะหลบหนีไปไหนดาบคู่ของบูซาเนียหักโหมโจมตีใส่ลิ่วห่วงเชงแต่ลิ่วห่วงเชงยังคงใช้พัดจีบรับเพลงดาบไว้ได้แล้วมันสะบัดมีดปลายแหลม5เล่มออกจากก้านพัดจีบใส่บูซาเนียบูซาเนียจะหลบหนีก็ย่อมได้แต่นางทำได้เพียงหลบหลีกเพราะอิงจีนั้นอยู่ด้านหลังของนางดังนั้นมีดปลายแหลมทั้ง5เล่มจึงปักเข้าที่แขนซ้ายของนางทั้งหมดทำให้ดาบในมือซ้ายนั้นร่วงหล่นลงลิ่วห่วงเชงแผ่เสียงหัวเราะพร้อมๆกับร่างของกงซุนแห่ที่กลิ้งหล่นลงมาจากชั้น6นิ่งไม่ไหวติ่งบูซาเนียกับอิงจีเห็นก็ต้องหวีดร้องขึ้นเพราะร่างของกงซุนแห่ปักด้วยมีดใบหลิว8เล่มที่ทรวงอกโลหิตแดงไปทั่วร่างพลันร่างของกงซุนแห่ก็กระดอนขึ้นสองมือสะบัดออกร้องให้อิงจีกับบูซาเนียนั้นก้มลงบูซาเนียฉุดอิงจีให้ล้มลงตามนางอาวุธลับของกงซุนแห่ก็ซัดใส่ลิ่วห่วงเชงลิ่วห่วงเชงใช้พัดจีบสะบัดเป็นพันละวันซัดอาวุธลับของกงซุนแห่พ้นทางไปหมดสิ้นเอ่ยว่าวิชาอาวุธลับของท่านยังเหนือกว่าอาจารย์ซะอีกเสียดายที่ตอนนี้ท่านถูกพิษพลังเหลือไม่ถึง5ส่วนกงซุนแห่มีโอกาสได้เห็นใบหน้าของลิ่วห่วงเชงชัดๆจึงเอ่ยว่าลิ่วห่วงเชงจบคำก็ซัดอาวุธลับออกอีก7ชนิด56ชิ้นแต่พลังการซัดนี้อ่อนแรงจนเห็นได้ชัดแล้วกงซุนแห่ก็ล้มลงลิ่วห่วงเชงหัวเราะใช้พัดจีบสะบัดปัดอาวุธลับทั้ง 56 ชิ้นออกอย่างง่ายดายพลันร่างของกงซุนแห่ก็กระดอนขึ้นอีกครั้งพุ่งตัวเข้าหาลิ่วห่วงเชงพร้อมกับซัดอาวุธลับออกอีก12เล่มลิ่วห่วงเชงสะบัดพัดจีบปัดป้องอาวุธลับทั้ง12เล่มออกไปได้อีกแต่ร่างของกงซุนแห่นั้นไปชิดติดตัวเข้ารัดตัวของลิ่วห่วงเชงแล้วลิ่วห่วงเชงจับพัดจีบแทงใส่คอหอยของกงซุนแห่มีดปลายแหลมเฉือนคอหอยของกงซุนแห่กงซุนแห่ขาดใจตายทันทีแต่ลิ่วห่วงเชงกลับรู้สึกเจ็บแปลบเข้าที่เอวอย่างรุนแรงจึงค่อยรู้ถึงเจตนาของกงซุนแห่จึงหันกลับมาทางบูซาเนียที่แท้บูซาเนียนั้นรู้เจตนาของกงซุนแห่ตั้งแต่แรกจึงกระโดดคว้าดาบที่พื้นเข้าฟันใส่เอวของลิ่วห่วงเชงเต็มแรงจนเอวของลิ่วห่วงเชงนั้นแทบจะขาดออกเป็นสองท่อนสภาพบาดแผลเช่นนี้ย่อมไม่มีผู้ใดรอดชีวิตได้บูซาเนียจ้องมองศพของลิ่วห่วงเชงที่ล้มลงอิงจีก็ตระหนกจนขวัญเสียแทบจะบินออกจากร่างด้านนอกเจดีย์สิ้นเสียงกาของซิเชียงแสในมือของซิหยงเชียงก็เพิ่มมีดสั้นสีครามเล่มหนึ่งแทงใส่ทรวงอกของซิมเซ่งอีสุดแรงใครจะคิดว่าเด็ก9 ขวบจะเป็นนักฆ่าได้ซิมเซ่งอีก็คาดไม่ถึงเช่นกันแต่ซิมเซ่งอีสังเกตเห็นแววตาของซิหยงเชียงที่เปลี่ยนเป็นอำมหิตจึงเบี่ยงกายหลบทำให้มีดอาบยาพิษแทงใส่แขนขวาของซิมเซ่งอีแทนซิมเซ่งอีโยนร่างของซิยงเชียงออกไปแล้วรู้สึกปวดชาที่แขนก็รู้ว่าตนนั้นถูกพิษจากมีดเข้าแล้วซิยงเชียงตีลังกากลางอากาศลงมาหยุดยืนที่พื้นไร้บาดแผลใดๆซิอุ้งซัดเข็มพิษออกดุจหาฝนสตรีมีครรภ์ชักกระบี่สั้นสองเล่มออกจากแขนเสื้อพุ่งใส่ซิมเซ่งอีทันทีหญิงรับใช้ทั้งสองคนก็ชักกระบี่อ่อนเข้าจู่โจมเช่นกันบ่าวรับใช้ทั้งสองก็มีทวนด้ามโซ่ซัดใส่ซ้ายขวาของซิมเซ่งอีด้วยในขณะที่ซิเชียงแสนั้นเอามือไพล่หลังยืนดูอยู่ในจังหวะที่สิ้นเสียงกาเต็งควงที่ยืนอยู่ข้างห้างเพ้งก็กระแทกข้อศอกใส่ห้างเพ้งทันทีห้างเพ้งกระเด็นไป3ก้าวใหญ่เต็งควงชักทวนสองเล่มที่อยู่กลางหลังแทงใส่ห้างเพ้งห้างเพ้งกำลังกระอักโลหิตจากการกระแทกอยู่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทวนสองเล่มของเต็งควงกับดาบของลีเซ้งก็มาถึงล่างแล้วห้างเพ้งฝืนใจหลบดาบซ้ายและหลบทวนได้หนึ่งเล่มแต่ทวนอีกเล่มกลับหลบไม่พ้นถูกแทงใส่ที่ท้องน้อยห้างเพ้งคำรามด้วยความเดือดดาลกุมคันทวนที่ปักอยู่บนล่างหักออกเป็นสองท่อนแล้วทวนอีกด้ามหนึ่งของเต็งควงก็แทงใส่ทรวงอกของห้างเพ้งห้างเพ้งคว้าจับคันทวนไว้ได้กระชากเต็งควงถลำมาเบื้องหน้าเป็นจังหวะเดียวกับที่ลีเช้งฟันดาบลงมาจึงถูกกลางหลังของเต็งควงแทนห้างเพ้งใช้ทวนในมือแทงใส่ลีเช้งลีเช้งหลบหลีกฟันดาบใส่ หั่งเพ้งอีกดาบหนึ่งหั่งเพ้งไม่หลบถูกดาบฟันใส่ที่ทรวงอกแต่ทวนในมือก็แทงใส่คอหอยหลีเซ้งเช่นกันหลีเซ้งหงายหลังลงพร้อมกับดาบของมันแต่หั่งเพ้งที่มีแผลฉกรรจ์ถึง3แห่งร่างแดงฉานเป็นมนุษย์โลหิตยืนตัวตรงตั้งงานดุจคันทวนหั่งเพ้งหันกลับมาทางเต็งควงที่ได้รับบาดเจ็บแทงทวนใส่เต็งควงแต่เต็งควงยังกระโดดหลบไปได้หั่งเพ้งพุ่งทวนออกไปร่างของเต็งควงที่อยู่ในอากาศไม่มีโอกาสหลบแล้วถูกทวนปักเข้าที่ทรวงอกทันทีแล้วหั่งเพ้งก็ชักดาบข้างเอวออกพุ่งเข้าใส่ซิเชียงแสหั่งเพ้งไม่รู้ว่าชิเชียงแสนั้นเป็นนักฆ่าจากโลกันรู้แต่ว่าเป็นศัตรูคนหนึ่งเท่านั้นแต่ซิเชียงแสยกมือขวาขึ้นใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางคีบดาบของหั่งเพ้งไว้ได้หั่งเพ้งจะชักดาบกลับก็ไม่หลุดจึงใช้เท้าเตะใส่ท้องน้อยของซิเชียงแสอีกซิเชียงแสหัวล่อออกมาใช้มือซ้ายต่อยเข้าใส่หน้าแข้งของหั่งเพ้งแหลกละเอียดไปแล้วใช้สองนิ้วกระชากดาบในมือของหั่งเพ้งหลุดออกมาหนีบจนดาบหักออกเป็นสองท่อนแล้วสะบัดใส่ทรวงอกของหั่งเพ้งร่างของหั่งเพ้งกระเด็นไปร่วมวาแล้วล้มลงหงายตึงลงกับพื้นแม้แต่หางตาชิเชียงแสก็ไม่เหลียวมองหั่งเพ้งอีกเลยด้านซิมเซ่งอีเริ่มรู้สึกถึงอาการของพิษแล้วแต่ก็ยังสามารถหลบอาวุธลับของซิคุ้งได้รวมถึงกระบี่คู่ของสตรีตั้งครรภ์ทวนด้ามโซ่ของบ่าวรับใช้และกระบี่อ่อนของสตรีรับใช้อีกด้วยพอซิมเซ่งอีจะชักกระบี่ด้วยมือซ้ายแขนขวาก็ไม่รู้สึกแล้วล้วนชาด้านไปทั้งแขนจึงคิดรีบขจัดพิษนี้โดยเร็วจึงกระโดดขึ้นไปบนหลังคาชั้นสองของเจดีย์สตรีมีครรภ์โผฟันกระบี่คู่ขึ้นติดตามไปแต่ถูกทวนเหล็กด้ามหนึ่งแทงเข้าที่ท้องต้องล่วงลงมาเป็นทวนเหล็กในมือของโตสุนโตสุนตวาดว่าตนนั้นไม่อยากจะลงมือเลยแต่สตรีมีครรภ์เช่นนี้ยังลงมือด้วยอำมหิตทารกที่อยู่ในท้องก็คงจะมีจิตใจโหดเหี้ยมปล่อยเอาไว้ไม่ได้แต่สตรีที่ตั้งครรภ์อยู่กลับลุกขึ้นยืนขึ้นมาโดยสีหน้านั้นไม่มีความเจ็บปวดแม้แต่น้อยแทงกระบี่สั้นใส่ทรวงอกของโตสุนนางดีดตัวตีลังกาถอยออกห่างโตสุนร้องว่าเจ้าไม่ได้ตั้งครรภ์สตรีนางนั้นเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อหยิบกระบุงหวายใบหนึ่งออกมาเอ่ยว่าท่านนั้นช่างอำมหิตนักโตสุนจับทวนแทงใส่นางอีกครั้งแต่เรี่ยวแรงของโตสุนนั้นน้อยลงจากการบาดเจ็บสตรีนางนั้นเบี่ยงกายหลบคว้าคันทวนชิงเอาไว้ได้ควงทวนหมุนกลับแทงใส่ท้องน้อยของโตสุนบ้างโตสุนแผดเสียงร้องแล้วก็ล้มลงกับพื้นแล้วนางก็ชักกระบี่สั้นที่ปักอยู่บนทรวงอกของโตสุนคืนมาแล้วเตะร่างของโตสุนลอยกลับเข้าไปในเจดีย์ทางซิมเซ่งอีที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศหยิบขวดยาออกมาในขวดมียาอยู่5เม็ดโยนเข้าปากไป2เม็ดอีก2เม็ดบดแล้วพอกไว้บนบาดแผลยาขจัดพิษนี้เป็นของตระกูลถังที่ถังโฮ และถังปิงเคยมอบให้กับมันไว้ซิมเซ่งอี่เชื่อว่ายาขจัดพิษทั่วแผ่นดินไม่มียาใดที่จะเหนือกว่ายาของตระกูลถังอีกแล้วซิมเซ่งอี่ยัดยาหนึ่งเม็ดที่เหลือไว้ในมือขวาทวนด้ามโซ่ของบ่าวรับใช้ก็พุ่งมาซิมเซ่งอี่ใช้มือซ้ายคว้าโซ่ไว้ได้บีบจนมันพันเข้าหากันแล้วบีอ่อนของสตรีรับใช้ก็แทงใส่สองกระบี่ซิมเซ่งอี่กระชากโซ่จนบ่าวรับใช้ทั้งสองถลำตัวตามมาแล้วปล่อยมือออกชักกระบี่ด้วยมือซ้ายบ่าวรับใช้ทั้งสองล่วงหล่นไปกับพื้นกระบี่ของซิมเซ่งอี่ตวัดกระแทกกระบี่อ่อนทั้งสองออกไปได้สตรีรับใช้ต่างแทงโจมตีออกอีกแต่ความเร็วย่อมไม่เท่ากับซิมเซ่งอี่ซิมเซ่งอี่แทงสวนใส่เข้าที่ทรวงอกของสตรีรับใช้นางหนึ่งแล้วรีบชักออกโลหิตพุ่งกระจายหล่นจากหลังคาพลิกตัวอีกทีแทงกระบี่ใส่สตรีรับใช้อีกนางหนึ่งกระแทกนางหล่นหลังคาไปอีกคนโดยที่ไม่ได้ติดตามไปสังหารซิมเซ่งอี่กระโจนขึ้นหลังคาจากชั้นสองขึ้นไปที่ชั้นห้าทันทีซีอุ้งที่อยู่ด้านล่างสงสัยว่าคนผู้นี้เป็นใครซิเชียงแซเอ่ยว่าซิมเซ่งอี่ทุกคนได้ยินต้องตื่นตระหนกไม่คิดว่าเล้งป่วยนั้นจะมีความสัมพันธ์กับซิมเซ่งอี่ซิเชียงแซไม่มีทางเลือกอื่นได้แต่บอกให้ทุกคนลงมือซิอุ้งถามว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในเจดีย์นั้นเป็นอย่างไรบ้างซิเชียงแซบอกว่าพวกลิ้วหวงเชงนั้นคงพลาดแล้วซิอุ้งเอ่ยว่าแต่ในเจดีย์มีกงซุนแห่บูซาเนียอิงจีแล้วจะมีใครอีกหรือไม่ซิเชียงแซตอบว่าไม่มีแล้วเพราะถ้ามันมีคนอื่นอีกก็คงออกมาช่วยตั้งนานแล้วซิเชียงแซยังวิเคราะห์อีกว่าคนของตนทั้งสองน่าจะตายไปแล้วและคาดว่าบูซาเนียก็ควรจะบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่แน่ใจว่าอิงจีจะตายหรือยังถ้าอิงจีตายพวกตนก็จะสามารถถอยกลับไปได้แล้วเสียดายที่ไม่รู้สถานการณ์ด้านในแต่ต่อให้อิงจียังไม่ตายพวกตนทุกคนก็น่าจะรวมกำลังกำจัดซิมเซ่งอี่ได้ขอให้รอจนกว่าพิษของซิมเซ่งอี่จะกำเริบ7-1ย่อมชนะแน่นอนซิมเซ่งอี่เมื่อเข้าไปในเจดีย์จึงรู้ว่ากงซุนแห่นั้นตายแล้วบูซาเนียได้รับบาดเจ็บและคนที่ลอบเข้ามาคือลิ่วห่วงเชงซิมเซ่งอี่ก็บอกว่าตนนั้นถูกพิษจากเด็ก9 ขวบแต่ตนกินยาขจัดพิษไปแล้วตอนนี้แขนขวาเริ่มมีความรู้สึกบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถใช้การได้อิงจีถามว่าแล้วเด็กคนนั้นเป็นยังไงซิมเซ่งอี่ก็ตอบว่าตนแค่เหวี่ยงมันออกไปแต่มันกลับตีลังกากลับมายืนได้บูซานเนียกับอิงจีเอ่ยว่าอายุยังน้อยยังมีฝีมือขนาดนี้แถมยังอำมหิตอีกด้วยนาง จะออกไปฆ่ามันเองซิมเซ่งอีก็เล่าว่าด้านนอกนั้นหังเพ่งกับโตสุดก็ตายไปแล้วฝ่ายตรงข้ามก็ตายไป3คนและชายชราคนนี้ก็คือนักฆ่าจากโลกันโดยไม่ต้องสงสัยเลยฝีมือของมันสามารถหักดาบเหล็กกล้าของห้างเพ่งได้บูซานเนียกับอิงจียังเล่าว่าคนที่เข้ามานั้นมี2คนอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครที่ทำร้ายกงซุนแห่จนบาดเจ็บแต่กงซุนแห่ก็ฆ่ามันไปแล้วซิมเซ่งอีก็เล่าว่าสตรีมีครรภ์นั้นก็ไม่ได้มีครรภ์นางยังเป็นคนฆ่าโตสุดด้วยทั้งหมดเป็นแผนเวทนาของพวกมันคาดว่านักฆ่าจากโลกันนั้นไม่ใช่คนผู้เดียวแต่หมายถึงคนทั้งครอบครัวอิงจีถามว่าพวกเราเหลือเพียง3คนแต่พวกมันเหลือ7คนทำไมพวกมันถึงยังไม่บุกเราซิมเซ่งอีตอบว่าเป็นเพราะพวกมันนั้นยังไม่มั่นใจและตนก็ไม่มั่นใจเช่นกันเพราะว่าบาดเจ็บอยู่อิงจีเอ่ยว่าแต่ซิมเซ่งอีมีมือซ้ายที่ร้ายกาจกว่ามือขวาอยู่อีกนี่ซิมเซ่งอีก็ตอบว่านั่นแหละจึงไม่มั่นใจเต็มร้อยดังนั้นจะต้องคุ้มครองอิงจีให้ดีรอคอยความหวังนั้นก็คือเล้งป่วยซิมเซ่งอีปรากฏตัวที่ริมหน้าต่างซิเชียงแซงเงยหน้าร้องถามว่าท่านคือซิมเซ่งอีเสียงดังกังวานต่างจากเสียงชายชราที่อ่อนแอเมื่อครู่เป็นคนละคนซิมเซ่งอีรับคำซิเชียงแซร้องถามว่าอิงจียังมีชีวิตอยู่หรือไม่ซิมเซ่งอีตอบว่ายังอยู่ดีแล้วมันก็ถามถึงสมุนทั้งสองซิมเซ่งอีตอบไปว่ากลับบ้านเก่าในโลกันไปแล้วทั้งสองโต้ตอบจนรู้ว่ากงซุนแห่นั้นยังไม่ตายแต่ได้รับบาดเจ็บปูซานเนียก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันทั้งสองฝ่ายต่างท้าทายให้อีกฝ่ายบุกขึ้นมาอีกฝ่ายก็ท้าให้อีกฝ่ายนั้นลงมาจนซิมเซ่งอีพลั้งปากบอกไปว่าทางด้านตนนั้นเหลือคนเพียง3คนทำให้ซิเชียงแสนั้นต้องหัวเราะออกมาชิเซียงแสร้องว่าจะรอให้พิษของซิมเซ่งอีนั้นกำเริบก่อนซิมเซ่งอีก็บอกว่าทรนงมั่นใจจนเกินไปแล้วซิเชียงแสก็ยอมรับว่าตนนั้นมีความทนงมากเกินไปไม่งั้นคงไม่สูญเสียเท่านี้ซิมเซ่งอีก็ร้องว่าถ้าจะลงมือก็ให้รีบดีกว่าไม่งั้นเล้งป่วยจะตามมาซิเชียงแซบอกว่าเล้งป่วยนั้นก็คงถูกสมุนของตนล่อออกไปไกลแล้วซิมเซ่งอีร้องเตือนว่าอย่ามั่นใจมากนักสมุนเหล่านั้นย่อมไม่ใช่คู่มือของเล้งป่วยซีเชียงแซก็ตอบว่าถ้ามีข่าวของเล้งป่วยตนจะต้องได้รับข่าวจากนกพิราบแล้วพลันนกพิราบตัวหนึ่งก็บินมาชีเซียงแซเห็นแล้วก็หน้าเปลี่ยนไปซิมเซ่งอีหัวเราะดังกังวานซีเซียงแซพลันตวาดสุดเสียงว่าบุกขึ้นไป แต่ซิมเซ่งอี่ร้องว่าตนจะลงไปก็แล้วกันเพราะซิมเซ่งอี่นั้นไม่อาจให้พวกนักฆ่าจากโลกันนั้นเข้ามาภายในเจดีย์จะทำให้บูซานเนียกับอิงจีได้รับอันตรายไปด้วยขณะที่ซิมเซ่งอี่กระโดดลงมาคนทั้งเจ็ดด้านล่างก็กระจายออกเตรียมรับมือซีเชียงแสร้องให้กำจัดซิมเซ่งอี่ก่อนแล้วทุกคนก็เข้าลุมซิมเซ่งอี่ดุจจิ้งจอกหิวโหยทันทีที่เท้าของซิมเซ่งอี่แตะพื้นซียงเชียงทารก9 ขวบก็เดินเข้ามาบอกว่าปีนี้ตนเพิ่งอายุ9 ขวบวีรบุรุษอย่างซิมเซ่งอี่ย่อมไม่สามารถจะอำมหิตกับตนได้แล้วซียงเชียงก็เดินก้าวเข้าหาซิมเซ่งอี่อีกซิมเซ่งอี่ร้องว่าอย่าเข้ามาไม่งั้นตนจะลงมือซียงเชียงยังคงก้าวเดินเข้าไปบอกว่าตนเป็นแค่เด็กทำไมจะต้องเกรงกลัวขนาดนั้นถึงกับจะต้องสังหารตนให้ได้เลยเหรอซิมเซ่งอี่ก็ตอบว่าเจ้านั้นมันชั่วร้ายแค่เดินเข้ามาใกล้อาจจะทำให้คนอื่นลงมือโดยที่ตนนั้นต้องคอยระวังพิษสงจากมันอีกซียงเชียงยังคงก้าวต่อไปซิมเซ่งอี่ร้องว่าเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าลงมือเหรอแล้วปากกายกระบี่ของซิมเซ่งอี่ก็ฟันใส่มือขวาของซียงเชียงที่กำมีดอาบยาพิษอยู่ขาดสะบั้นโลหิตพุ่งกระจายซียงเชียงสลบล้มลงทันทีสตรีมีครรภ์ปราดออกมาตำหนิว่าซิมเซ่งอี่นั้นทำร้ายบุตรของนางใช้กระบี่สั้นคู่โจมตีใส่ทันทีซิมเซ่งอี่ใช้กระบี่กระแทกกระบี่คู่ของนางออกไปได้ซีเชียงแซร้องให้ทุกคนนั้นลงมือโดยพร้อมเพรียงสิ้นเสียงทวนด้ามโซ่สองเล่มจากบ่าวรับใช้กระบี่อ่อนจากสาวรับใช้อาวุธลับจากซีอุ้งต่างลงมือใส่ซิมเซ่งอี่ทันทีในขณะที่ซีเชียงแซพุ่งตัวเข้ามาคว้าตัวของซีหยงเชียงออกไปซิมเซ่งอี่แทรกตัวแทงกระบี่ใส่สตรีรับใช้ที่ทรวงอกตายไปสวนกระบี่สกัดทวนด้ามโซ่ไว้ได้แล้วผลักร่างของสาวรับใช้นั้นออกไปย่อตัวหลบกระบี่อ่อนของสาวรับใช้อีกคนแทงกระบี่ทะลุคอหอยนางไปซีอุ้งซัดอาวุธลับลงมาจากอากาศซิมเซ่งอี่พลิกตัวหลบเข้าใกล้บ่าวรับใช้ผู้หนึ่งหลบทวนด้ามโซ่ในมือของมันแทงกระบี่ใส่ชายโครงลึกล่วมเชียเศษแล้วชักกระบี่ออกทันทีม้วนตัวหลบอาวุธลับของซีอุ้งไว้ได้อีกกลุ่มหนึ่งแล้วโผกายขึ้นสู่อากาศทันทีครับเหล่าซือขอเล่าซิมเซ่งอี่พยัคฆ์ลำพองในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าซิมเซ่งอี่นั้นได้รับบาดเจ็บแต่ต้องสู้ตายกับกลุ่มนักฆ่าจากโลกันซิมเซ่งอี่จะสามารถต่อสู้ทนได้นานแค่ไหนมาติดตามซิมเซ่งอี่พยัคฆ์ลำพองได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ